สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา ผู้แสบผู้สาว ผู้บ่าวผู้แพ้ว สุผู้สุคนนะครับเนาะ ครับ ไอดินถิ่นอีสานครับ พบพ้อกันมื้อนี้นะครับ ก็จะมาเก็บแตงคือเก่านะครับ เก็บบักแตงครับ เก็บบักแตง ครับ รอบที่สองนะครับ รอบที่สองแล้วนะครับ หลังจากที่เก็บไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ รอบแรกก็ได้ 60 กิโลนะครับ รอบแรกได้ 60 กิโล บัดนี้เว้นมามื้อหนึ่งแล้วนะครับ มื้อนี้ก็เลยสิมาเก็บอีกรอบที่สองนะครับ มีดสอง ก็จะมาลุ้นกันอีกคือเก่านะครับ รอบสองนี่ ว่าจะได้จักโลนะครับ ก็มาเก็บแต่เช้าครับมื้อนี้ น้ำหมอกยังลงอยู่นะครับ น้ำหมอกยังตกอยู่นะครับ ยังบ่ถึง 6 โมงเช้าเลยครับ นะครับ แสงแดดยังบ่ขึ้นเลย พระอาทิตย์ยังบ่ขึ้นมาเลยนะครับเนาะ มาเก็บบักแตงก่อนนะครับ เก็บแต่เช้าครับมื้อนี้ ครับ กระถางดำคือเก่าแล้วครับ เก็บใส่ถังครับ ใส่กรรไกรนะครับ ตัดเอา ครับ มื้อนี้มาเก็บแต่เช้าครับ ลุยน้ำหมอก ผ่าน้ำหมอกเก็บเลยครับ มื้อนี้ อากาศก็สิเย็นๆครับ อากาศก็เย็นดีครับมื้อนี้ บ่ถึงกับว่าหนาวนะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งวิธีการเก็บนะครับ ครับ ผมจะใส่กรรไกรนะครับ ตัดเอานะครับ ให้มันเหลือขวัญไว้นิดนึงนะครับ ให้มันขวัญติดมานิดนึงนะครับ จะเฮ็ดให้แตงเฮานะครับ มีมูลค่าขึ้นอีกนะครับเนาะ สวยงามนะครับ ใช้กรรไกรตัดนะครับ เหลือขวัญประมาณนี้นะครับ นิดนึงนะครับ ก็จะใช้กรรไกรตัดไปนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ เก็บไปนะครับ ครับ มันก็จะเก็บไปนะครับ ทีละร่อง ทีละร่องนะครับ ทีละร่อง ทีละคลองนะครับ มีดสองแล้วครับ มีดสองแล้ว รอบที่สองนะครับ บ่รู้ว่าจะเก็บได้จักรอบเด้อครับ บักแตงผมก็ได้ เก็บได้จักรอบก็เอาส่ำนั้นแหล้วนะครับเนาะ ส่ำใดเอาส่ำนั้นนะครับ ตามอายุมันนะครับเนาะ รอบสองจะได้จักโลนะครับ มื้อนี้นะครับ เราค่อยเก็บ เก็บ เก็บไปรวมกันแล้วก็มาชั่งลองเบิ่งนะครับ ชั่งเบิ่งว่าจะได้จักกิโลนะครับ ผมก็เก็บไปนะครับ ก็เปิดหานะครับเปิดหายากแน่นะครับใบหลายครับ บักแตงมัน ใบมันหลายนะครับผมก็ ตัดใบถิ่มไปนำนะครับใบแก่มันนะครับ ตัดใบถิ่มไปนำตรงมันจะได้ โล่งๆนะครับข้างล่างมันจะโล่งๆนะครับจะบ่เกิด เชื้อรานะครับ ถ้า มันหนาหลายมันก็เฮ็ดให้แตงเราเกิดเชื้อรานะครับ เราก็ตัดใบมันถิ่มไปนำนะครับใบที่มันแก่แล้วนะครับ แล้วก็จะเฮ็ดให้เรา หาบักแตงได้ง่ายนะครับ จะบ่บังนะครับใบมันจะบ่บังนะครับ นะครับ ผมก็เก็บไปจน เบิดสวนหมดแล้วครับเบิดทุกร่องเบิดทุกคลองแล้วครับ รอบสองนี่ก็ได้นะครับเนาะ แตงมันใหญ่ไวครับ ข้ามแค่คืนเดียวนะครับสองคืนแค่นั้นแหละครับคืนสองคืน มันก็พอเก็บนะครับ เผลอบ่ได้เด้อครับจะแก่นะครับถ้าแก่แล้วขายยากครับ ผู้กิน ผู้ซื้อเพิ่นก็ อยากตินะครับว่ามันแข็งนะครับมันแข็งมันแก่ กินบ่แซ่บนะครับ แล้วจำเป็นต้อง เก็บดูๆเอานะครับเก็บดูๆเก็บบ่อยๆเอานะครับ มันจะได้บ่แก่นะครับ จะได้บักแตงอ่อนบักแตงนุ่มนะครับ ขายให้เพิ่นกินนะครับ เพิ่นก็จะบ่ได้ตินะครับ ครับไปเก็บมาก็ จะได้เต็มถังแล้วครับ นะครับเปิดหาไปนะครับเปิดหาเก็บไปนะครับไปมันหลงเหลือนะครับตอนหลงเหลือไปก็ มามือใหม่มันก็ แก่นะครับ พยายามเปิดหาเบิ่งดีๆนะครับ แต่ผมก็พัน กลางๆนะครับ บ่ใหญ่บ่น้อยนะครับอยู่กลางๆนะครับ ขนาดความยาว ก็ประมาณ12เซนนะครับ12-13เซนประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ดกดีอยู่ครับ ถือว่าดกดีอยู่นะครับเนาะ เด็ดตัดใบทิ่มพร้อมครับผมเด็ดใบทิ่มพร้อม มันหนาเกินไปนะครับ ครับหมากน้อยหมากคอหมากหยังเก็บไปเบิดแหละครับผม มันค่อยไปคัดเอานะครับเนาะ ได้ถังหนึ่งแล้วครับได้คุหนึ่งแล้ว เอาไป เทร่วมกันครับ เพื่อจะได้คัดแยกนะครับชั่งกิโลใส่ถุงนะครับ ครับ นี่แหละครับ คูถังหนึ่งก็ประมาณ 6-7 กิโลนะครับหิ้วมานะครับ มาเก็บอีกครับ ถัง ที่สองนะครับ แสงแดดเริ่มส่องมาแล้วครับ เริ่มส่องเริ่มมีแสงแดดมาแล้วนะครับน้ำหมอกก็เริ่มจางๆหายไปแล้วนะครับ นะครับ เก็บนะครับเก็บทุกๆ2 มื้อนะครับเก็บเทื่อนึงนะครับ ครับมื้อเว้นมื้อนะครับ2 มื้อเก็บเทื่อนึงนะครับมื้อเว้นมื้อครับ รอบแรกที่เก็บ ผ่านไปนะครับรอบแรกที่ผมลงคลิปไปรอบ คลิปก่อนนะครับเก็บรอบแรกก็ได้60 กิโลนะครับ รอบแรกได้60 กิโล มาลุ้นนำกันครับว่ารอบนี้นะครับรอบ2นี่ จะเพิ่ม หรือจะลดนะครับจะเพิ่มขึ้นกว่ารอบแรกบ่จะได้หลายกว่ารอบแรกบ่นะครับหรือจะได้น้อยกว่านะครับ มาลุ้นเบิ่งนำกันนะครับเนาะ ตอนนี้กำลังเก็บรวบรวมอยู่นะครับเก็บ รวบรวมยังบ่เสร็จนะครับ ร่องหนึ่งก็ได้ประมาณ2คุนะครับประมาณ2คุ2ถังนะครับ มันมีอยู่12ร่องนะครับของผมมีอยู่12ร่อง ประมาณ ร่องละถังก็มีครับ ที่มันบ่ค่อยงามนะครับ ร่องงามๆก็ได้อยู่2ถังนะครับ ถังดำนะครับ ร่องบ่ค่อยงามก็ได้อยู่ถังหนึ่งนะครับ ของผมมีอยู่12ร่องนะครับ12ร่องก็จะ ประมาณ 8-9 ถัง10 ถังประมาณนี้แหละครับ ตอนเก็บก็ มันอยู่ครับ แต่ว่าตอน ดูแลรักษานี่ก็ ยากๆแน่เนาะครับดูแลรักษาเราก็ต้อง มันมาตรวจตาเบิ่งมันนะครับไม่มีแมลงมาเจาะบ่นะครับ เป็นราน้ำค้างบ่นะครับ ถ้าเป็นก็ หา ยามาพ่นมาฉีดกันไว้นะครับ ได้รอบนะครับ ได้ถังที่2แล้วครับ ถัง2ถัง3ไปแล้วล่ะครับ 2ถัง3ไปแล้วครับเอาไป หิ้วไปเทร่วมกันเพื่อคัดนะครับเพื่อคัดแยก ชั่งกิโลนะครับบรรจุถุงนะครับ ครับถัง ที่3ที่4แล้วครับ คลิปนี้ผมก็ตัดต่อนะครับถ้าจะ ถ่ายจนตั้งแต่ต้นจนจบมันก็จะ ใช้เวลาหลายชั่วโมงครับ ผมก็เลยตัดต่อเอา ให้ พี่น้อง ผู้ชมเบิ่งแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ รวบรัดตัดต่อเอานะครับเนาะ แต่ว่าถ้าว่าเรามาตัดต่อแบบนี้ถ้าถ่ายเป็นคลิปเดียวก็จะหลายชั่วโมงโพดนะครับ ก็เลยตัดต่อเอานะครับ ครับมาเก็บลูกสาวมาเก็บซอยครับอยู่ทางพุ่นครับ ทางพุ่นกับลูกสาวมาเก็บซอยนะครับเก็บผู้เดียวนั่นแล้วนะครับ มาเก็บซอยแดดก็กำลัง นั่นนะครับ ตอนนี้ก็7 โมง กว่าแล้วนะครับ ตอนผมเก็บอยู่นี่ประมาณ7 โมงกว่าแล้วครับผมลงมาเก็บแต่เช้านะครับ แต่ยังบ่6 โมงเช้านะครับผมมาเก็บ จน7 โมงกว่าแล้วครับ ผมก็เก็บยังบ่ทันแล้วนะครับ ถือว่าหมากมันก็ดกดีอยู่ครับ มีดสองครับมีดสองรอบสองนะครับ รอบแรกผ่านไปนะครับ60 โลนะครับรอบสองมีลุ้นนะครับรอบสองผมคิดว่า มันน่าจะเพิ่มอยู่นะครับน่าจะได้หลายกว่ารอบแรกอยู่ หรือจั่งใดล่ะครับไป สั่งเบิ่งก็รู้จักนะครับเนาะ ทางผมกับลูกสาวนะครับเก็บซอยนะครับเก็บรัดกันนะครับ เก็บรัดกันใกล้สิจอดกันแล้วครับใกล้จะแล้วแล้วครับ7 โมงกว่า18 โมงแล้วครับนี่ แดดเริ่ม จะร้อนมาแล้วนะครับเนาะแดดสายๆนะครับ เลยฟ้าวเก็บนะครับฟ้าวเก็บให้มันแล้วนะครับ ได้นะครับ ของลูกสาวก็ใกล้สิเต็มคุแล้วครับ ใกล้จะเต็มคุก็จะได้เอาไปเทแล้วนะครับ มันต้องนั่งเก็บนะครับเพราะว่ามันอยู่ต่ำนะครับ แตงรอบแรกรอบสองมันจะอยู่ติดดินนะครับ มันจะอยู่ติดดินแล้วนะครับ มีดแรกมีดสองต้องนั่งเก็บตลอดนะครับ ถ้ามีดสามมีดสี่ไปอาจจะได้ยืนได้ก้มนะครับ เพราะมันจะสูงขึ้นมานิดนึงครับ นะครับผลมันพอเต็มคุแล้วครับมันไปแล้วครับ ไปเทแล้ว ยางไวๆไปแล้วครับ จะไปเทแล้วนะครับเนาะ เอาไปเก็บต่อไปนะครับนานเป็นเทแล้วครับ ผู้แพ็คใส่ถุงกับแพ็คนะครับ ผู้เก็บก็เก็บนะครับ ซอยกันคนละไม้คนละมือครับ จะได้แล้วเสร็จๆนะครับ นี่เก็บนะครับเก็บต่อไปนะครับให้มันแล้วนะครับใกล้จะแล้วแล้วครับ ใกล้จะได้ไปลุ้นกันแล้วนะครับว่ามันจะได้จักกิโลนะครับ นะครับกลมซองอยู่สินะครับกลมซอง กรรไกรตัดสินะครับ มันอยู่ในก็ ล้วงเข้าไปนะครับ เก็บออกมานะครับ ครับ ไปอีกแล้วครับ ได้อีกแล้วนะครับเนาะมัน ไปเทแล้วของผมก็เต็มเหมือนกันนะครับ เต็มเหมือนกันไม้ไว้นะครับเสียบกรรไกรไม้ไว้นะครับเดี๋ยวจะจำว่าได้ผม เก็บมานะครับเลยเสียบกรรไกรหาไม้ไว้ครับ เอาเทร่วมกันนะครับ นะครับเก็บเรียบร้อยนะครับ ที่ไม้ผมมาไว้ผมก็ไปเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ คุสุดท้ายแล้วครับ มาเทร่วมกันนะครับ นะครับเป็นสร้างนะครับ สรุปแล้วนะครับ แม่บ้านผู้เป็นสร้างนะครับผู้เป็นคัดแยกเป็นสร้าง เป็นว่าได้80กว่าโลนะครับ80กว่ากิโลนะครับรอบนี้ครับ ครับรอบนี้ได้80กว่ากิโลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ